สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำแกงเห็ดรวมนะครับ วัตถุดิบก็จะมีเห็ด ฟักทอง บวบ ใบแมงลัก แล้วก็ชะอม นี่ครับวัตถุดิบของเรา หลังจากนั้นเราก็จะมาตำเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องเราก็มีพริก หอม ตะไคร้ กระเทียมนะครับ พอตำเครื่องแกงเสร็จเราจะมาตั้งน้ำใบย่านางกันนะครับ พอน้ำเดือดเราก็จะใส่ฟักทอง ใส่ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยบวบ ใส่ไปเลยนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่เห็ด ตามใจชอบเลยครับ ที่เราชอบ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ ใส่ผงชูรสลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าเลยนะครับ ตามด้วยชะอม หลังจากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยได้เลยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ